สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พอดีโอออกมาธุระนะคะ ช่วง ใกล้ๆสงกรานต์เนาะ แล้วแวะมาดื่มกาแฟที่นี่นะคะ พักร้อนฆ่าเวลา ที่ถ่ายนี่คืออยากให้ดูไง เพราะว่าที่เนี่ย Mandarin Oriental นะคะ โรงแรมที่ เขาจะใช้ดอกไม้สด ตลอดนะ ตกแต่งใน ล็อบบี้ coffee shop ของโรงแรมนะคะ อยากให้เพื่อนๆเห็นไง ไม่ใช่อะไรหรอก คือเขาจะใช้ดอกไม้สดทั้งหมดเลย เกือบจะทั้งหมดนะคะ แค่นี้ก็คุ้มแล้วอะเนาะ สวยมาก นู่น เราทิ้งผู้บ่าวนั่งคนเดียวไปค่ะ ปล่อยเขา โอ้เพราะโอว่าโอตั้งใจจะพาชม ดอกไม้สด สวย อันนี้จะเป็นต้นเบิร์ดนะ เนี่ย ท่อเบิร์ด โอเคยปลูกนะ เคยปลูกข้างบ้านค่ะ ปรากฏขึ้นเยอะมาก ดกมาก แต่ก็ รกมากเช่นกัน สุดท้ายก็ตายนะคะ ตายสนิท ปล่อยผู้ชายนั่ง เราไม่สนใจผู้ชาย เราสนใจดอกไม้ อยากให้ดูว่ามันสดจริงๆ สดจริงๆนะ สด อุ้ย สดทุกอัน ยกเว้นอันนี้ อันนี้ไม่สด <laughs> อันนี้จะเป็นแบบประดับตกแต่งเฉยๆนอกนั้นสดนะจ๊ะ ที่นี่เขาจะเปลี่ยนเมื่อเหี่ยว <laughs> แต่ก็จะเป็นสไตล์แบบนี้ตลอด ก็จะแล้วแต่ธีมนะคะ บางทีก็จะเป็นธีมสีเหลือง สีม่วง แต่รู้สึกวันนี้จะเป็นธีมสีแดงเนาะ แดงแดงม่วงม่วง
พี่เรียน พี่นั่นอยู่แล้ว
นี่ขอเป็นคอนเทนต์ดอกไม้เลยแล้วกันนะคะ
มาพี่เองพี่
คอนเทนต์ดอกไม้สวยๆ แต่อันนี้ไม่ใช่ อันนี้น่าจะเป็นตกแต่งธรรมดา
พูดพื้น ที่ส่งให้ดูว่า ที่แดง เยอะเลย
หน้าตีปะ ลืม <laughs> ลืมถ่ายฝากเพื่อนๆ หั่นแล้ว เตรียมกินแล้ว ไม่จ่วยแล้ว ให้ดูภาพกว้างๆแล้วกันนะคะ